ครับ สวัสดีครับ สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับประวัติความเป็นมา และข้อมูลพื้นฐานของอาณาจักร Aquileia นะครับ Aquileia ดินแดนแห่ง Griffon ทางตะวันตก อันอุดมสมบูรณ์และเพียบพร้อมไปด้วยเมืองท่ามากมาย ซึ่งดึงดูดทั้งโพนี่แห่งทวีปอีควินส์และสิ่งมีชีวิตอื่นๆ เข้ามาไว้ด้วยกันณที่แห่งนี้ นอกจากนี้ Aquileia ยังถือว่ามีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ยาวนานมานับกว่า 900 ปี นานเสียก่อนการก่อตั้งของจักรวรรดิกิฟฟอร์เนียเสียอีก ถึงแม้ว่าจะมีช่วงหนึ่งที่จำเป็นต้องยอมสยบต่ออำนาจของกิฟฟอร์เนีย และยังต้องผ่านช่วงยุคแห่งความวุ่นวาย และไฟแห่งการปฏิวัติ ที่ยังชุกโชนมาจนถึงปัจจุบัน เพราะงั้นจึงกล่าวได้ว่า Aquileia เป็นหนึ่งในดินแดนที่มีประวัติความเป็นมาและเรื่องราวที่น่าสนใจ และมีเสน่ห์ของมันเป็นอย่างมาก และอย่างที่กล่าวไปในข้างต้น Aquileia มีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ยาวนานมากๆ และอาจกล่าวได้ว่าเป็นหนึ่งในอาณาจักรที่เก่าแก่ร่วมสมัยกับอารยธรรมโบราณต่างๆ บนทวีปกิฟฟอร์เนียเลยทีเดียว หากจะกล่าวถึงการก่อตั้งอาณาจักร Aquileia ในเริ่มแรกนั้น ต้องย้อนกลับไปเมื่อ 100 ปีก่อน ALB ซึ่งเป็นช่วงสมัยที่ราชวงศ์ดิสคีตได้ทำการก่อตั้งอาณาจักร Aquileia ขึ้นมาเป็นครั้งแรกในปี 705 ALB Aquileia ได้พ่ายแพ้ในสงครามสามกษัตริย์ อันประกอบไปด้วยพันธมิตรระหว่าง Aquileia กับวิงบาดี้ทำสงครามป้องกันการรุกรานของจักรวรรดิกิฟฟอร์เนีย ความพ่ายแพ้ในสงครามครั้งนี้จึงทำให้ Aquileia ตกอยู่ภายใต้อำนาจของกิฟฟอร์เนียมานับตั้งแต่ตอนนั้น จนกระทั่งในปี 785 ALB นี่เอง Aquileia ได้ทำการก่อกบฏภายหลังจากการสิ้นพระชนม์ของโกเวอร์ที่ 1 แห่งจักรวรรดิกิฟฟอร์เนีย จักรพรรดิโกเวอร์ที่ 2 จึงได้ส่งกองทัพมาปราบปราม และทำการเผาทำลายบ้านเมืองต่างๆ ของ Aquileia จนราบคาบ เหล่าบรรดาเชื้อพระวงศ์ที่เหลือ จึงได้ทำการส่งตัวกษัตริย์ และองค์หญิงจิเซดาเพื่อขอสงบศึก ผลคือองค์กษัตริย์แห่ง Aquileia ถูกประหารโดยโกเวอร์ที่ 2 โดยการทุบตีจนถึงแก่ความตาย ส่วนเจ้าหญิงจิเซดานั้น ยอมแต่งงานเพื่อรักษาและปกป้อง Aquileia ส่วนที่เหลือเอาไว้ พร้อมทั้งได้ช่วยงานบริหารราชการบ้านเมืองกับโกเวอร์ที่ 2 จนจักรวรรดิกิฟฟอร์เนียมีความมั่นคงและเสถียรภาพที่มากขึ้นกว่าเดิม ในปี 971 ALB จักรวรรดิกิฟฟอร์เนีย ภายใต้การปกครองของโกเวอร์ที่ 5 ผู้ยังทรงพระเยาว์ยิ่งนัก อันนำไปสู่เสถียรภาพทางการเมืองของจักรวรรดิกิฟฟอร์เนียที่อ่อนแอลง และนั่นเองทำให้อาณาจักร Aquileia ได้ใช้โอกาสในการประกาศเอกราช ตามอาณาจักรวิงบาดี้ โดยราชาเจอราร์ดแห่งเชื้อพระวงศ์ดิสคีตได้ทำการฟื้นฟูอาณาจักรขึ้นมาใหม่ พร้อมมอบดินแดนส่วนที่เหลือให้กับบรรดาเชื้อพระวงศ์ใกล้ชิด เพื่อรักษาเสถียรภาพทางการปกครองเอาไว้ แม้จะมีปัญหาความอดอยาก การต่อต้าน และภาษีที่ซุกไว้ใต้พรมอยู่ ไม่เคยผ่านการเหลียวแลและแก้ไขมาเลย ซึ่งปัญหาเหล่านี้รอเวลาที่จะปะทุออกมาในวันใดวันหนึ่งนั่นเอง ในปี 980 ALB ภายหลังจากการปฏิวัติในจักรวรรดิกิฟฟอเนีย ที่ถึงแม้จะประสบความสำเร็จเพียงแค่1 ปี แต่ความสำเร็จนั้นก็ได้กระตุ้นแนวคิดการปฏิวัติ ให้แพร่หลายมาถึงอควาเรีย ก่อเกิดเป็นการจลาจลและการประท้วงจากปัญหาต่างๆ ที่หมักหมมไว้มากมาย ผลคือการปฏิวัติประสบความสำเร็จ นำไปสู่การก่อตั้งสาธารณรัฐอควาเรีย เหล่าขุนนางรวมไปถึงราชาเจอราร์ดถูกประหารด้วยการตัดหัว ส่วนแคว้นกิฟฟอร์ดและพมอวาลา ได้ทำการแยกตัวภายหลังจากความวุ่นวายที่เกิดขึ้น ในขณะที่ทารินถูกผนวกเข้ากับฟรานซิสเตีย หลังจากที่ขุนนางที่ปกครองท้องถิ่นนั้นถูกประหารจนหมด แต่ถึงกระนั้นสาธารณรัฐอควาเรีย ภายใต้การนำของทิวดอร์เวลานีรัฐบุรุษสำคัญ ผู้เป็นหัวใจหลักของการก่อตั้งสาธารณรัฐได้นำมาซึ่งความมั่นคงทางเศรษฐกิจ สังคม และการเมืองนำพาอควาเรียไปสู่ยุคแห่งความมั่นคง และเจริญรุ่งเรืองอย่างไม่เคยมีมาก่อน แต่อย่างไรก็ตาม สาธารณรัฐอควาเรียกลับมีอายุสั้นอยู่เพียงแค่ 5 ปีเท่านั้นเอง ในปี 985 ALB กองทัพฝ่ายกษัตริย์นิยม ภายใต้การนำของนายพลอัลเบิร์ตเบอร์เทลอตได้นำทัพตีฝ่ายสาธารณรัฐอควาเรียแตกพ่าย พร้อมอัญเชิญราชามอริเซส พระราชบุตรของราชาเจอราร์ดขึ้นครองราชย์ท่ามกลางเสียงคัดค้านของหลายๆฝ่าย ด้วยเหตุนี้จึงได้มีการแบ่งอำนาจทางการปกครองให้กับเชื้อพระวงศ์และผู้ใกล้ชิดในการดูแลแต่ละแคว้น ดังนี้ 1. แคว้นลิลา ให้ดยุคมิเชลดิสเคตพระอนุชาผู้มีความคิดหัวก้าวหน้า 2. แคว้นไพรเดน ให้บารอนเดนิสดิสเคต พระเชษฐาเจ้าโจรสลัดผู้น่าหวาดกลัว 3. แคว้นวิโนเวีย ให้ดยุคกาดิเฟอร์ดิสคีตพระภาดา ผู้ใจกว้างและอบอ้อมอารี 4. แคว้นเวสคิป ให้พันเอกหญิงโคเลตโซไลผู้ได้รับความนิยมและชื่นชอบจากกิฟฟอนในพื้นที่ การปกครองในยุคนี้ขึ้นชื่อได้ว่าเป็นยุคสมัยแห่งความหวาดกลัว เนื่องจากการพยายามควบคุมอำนาจและเสถียรภาพอย่างรุนแรงของฝ่ายกษัตริย์นิยมนั่นเอง แต่ถึงกระนั้น ฝ่ายสาธารณรัฐก็หลบซ่อนอยู่ในเงามืด รอเวลาที่จะออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง โดยแต่ละกลุ่มเคลื่อนไหวก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน 4 กลุ่มใหญ่ ดังนี้ 1. ทิวดอร์เวลานี รัฐบุรุษผู้หวนคืนกลับมาเพื่อฟื้นฟูสาธารณรัฐอีกครั้ง 2. ซีซิลเกอร์เดอร์ นักเคลื่อนไหวของกลุ่มชนชั้นนำ ผู้ต้องการประสานความร่วมมือของทุกชนชั้นเข้าด้วยกัน 3. ลีโอนาร์ดโลเดีย นายทหารรักชาติ ผู้ต้องการนำพาอควาเรียไปสู่ความยิ่งใหญ่อีกครั้ง 4. แกรนครู โพนี่อดีตช่างตัดผม ผู้ฝักใฝ่ในการสร้างความเท่าเทียมกันในสังคมของอควาเรีย
สำหรับอควาเรียนี่ก็คือเมื่อเริ่มมาเราก็จะมีเป็นดินแดนของเราอยู่ในส่วนนี้พร้อมกับ ประเทศที่เป็นบริวารอยู่อีกประมาณ 4 ประเทศก็คือลิลาเวสคิปวิโนเวีย แล้วก็ไพเดล ซึ่งสำหรับในช่วงต้นเกมนี้เราก็จะยังไม่มีเรื่องศัตรูหรือภัยคุกคามอะไรที่จะมาคุกคามเราได้ แต่สิ่งที่เราจำเป็น เลยก็คือในเรื่องของ การเลือกว่าเราจะไปสายไหน ระหว่างเราจะ คงอยู่ในไว้ในยุคกษัตริย์นิยมเป็นฝ่ายกษัตริย์นิยมหรือจะเป็นฝ่ายของสาธารณรัฐ ซึ่งเนี่ยพอกดโฟกัสไม่ว่าจะเป็นโฟกัสใดโฟกัสหนึ่งแล้วปุ๊บมันก็จะเป็นการเลือกแล้วว่า เราจะทำการสนับสนุน หรือจะมีวิธีการในการกำจัดฝ่ายต่อต้านฝ่ายตรงข้ามยังไงบ้าง และแน่นอนว่ามันทั้งหมดนี้มันจะเป็นเวลาภายใน1ปีหรือ365วัน ที่ เราจะต้อง จัดการในเรื่องส่วนของโฟกัสแล้วก็ การเตรียมการด้านการทหาร เพื่อรอสำหรับในวันที่เกิดการปฏิวัติขึ้นมา ซึ่งโดยปกติแล้วนะ คือเอา สำหรับตัว Aquileia เนี่ยคือจะเป็นตัวหลักอยู่แล้วที่ ไม่ว่าจะเป็นทางสายกษัตริย์สายฝ่ายสาธารณรัฐมันจะเป็นตัวหลักที่ในการที่ต้องมารวบรวมแผ่นดินที่เหลือ ขณะที่ ในบรรดาแคว้นอื่นๆนี้ก็จะเป็นตัวเสริมที่ตัว Aquileia เองนั้นจะต้องไปตามตี มันก็คล้ายกับตัวของจักรวรรดิกิฟฟอร์เนียที่จะต้องตามตีแต่ละแคว้นแต่ละแคว้นรวมเพื่อรวมจักรวรรดิเข้าด้วยกัน ซึ่งของ Aquileia ก็เป็นเช่นกันแต่ Aquileia นี่จะมีลูกเล่นอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของ การตัดสินใจต่างๆในการสนับสนุน ซึ่งก็จะมีดังนี้นะครับ ครับในส่วนตรงนี้เลยก็คือในเรื่องของการปฏิวัติในแต่ละรัฐ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันในการตัดสินใจที่จะบอกว่าตอนนี้เราแต่ละรัฐมีฝ่ายไหนฝ่ายหนึ่งที่สนับสนุนไปถึงขั้นไหนแล้ว ครับอย่าง ลิลานี่ตอนนี้ก็ฝ่ายสนับสนุนกษัตริย์ก็จะมีแค่ 21% ส่วนไพเดียนนี้ก็โอ้สูงกันตั้ง 80% เลย คือตรงนี้นี่ถ้าตัดสินถ้ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เกิน 50% ปุ๊บมันก็จะถือเป็นฝ่ายนั้นทันทีแล้วอย่างเช่นตอนนี้ที่ผมเป็นโฟกัสก็คือเป็นฝ่ายกษัตริย์นิยม เนี่ยโฟกัสที่เหลือการตัดสินใจที่เหลือก็ จะต้องมาเพิ่มว่าเราจะ มีการเตรียมการยังไงบ้างอย่างไม่ว่าจะเป็นเพิ่มอาวุธ เพิ่มในเรื่องของถนนหนทางเพิ่มในเรื่องของกำลังทหารเสริมแล้วก็การสนับสนุนของ ฝ่าย กษัตริย์นิยมในพื้นที่ ซึ่ง พอมันครบ365วันแล้วปุ๊บมันก็จะเกิดเป็นสงครามระหว่างฝ่ายปฏิวัติกับฝ่ายกษัตริย์นิยม ซึ่งถ้าตรงนี้ถ้าผมไปกดเป็นโฟกัสของฝ่ายปฏิวัติก็จะเป็นการ วางแผนการ สนับสนุนฝ่ายเดียวกันเองยังไงบ้าง หรือแม้แต่การดึงนายพลจากฝ่ายกษัตริย์เข้ามาเป็นพวกด้วยพวกนี้ ซึ่งพอหลังจากผ่านความวุ่นวายในเรื่องของการรวมชาติรวมตรงนี้ได้เสร็จปุ๊บ จากนั้นโฟกัสที่เหลือก็จะ เป็นการ คือถ้าอธิบายคือมันคือการ buff หรือการเลือกว่าเฮ้ยเรา จะพัฒนากับในตัวประเทศกำลังทหารความแข็งแกร่งของประเทศยังไงบ้าง ครับสำหรับอันนี้นะครับก็ตัดมาเลยคือผมอันนี้จะเป็นในส่วนของโฟกัสของทางสายฝ่ายปฏิวัติ ซึ่งอันนี้ตอนนี้ก็คือเราก็ทำการรวมประเทศกันได้เรียบร้อยแล้ว นะก็ มีทิวดอร์เป็นผู้นำอยู่ และตอนนี้ก็คือเข้าสู่ในช่วงการเลือกตั้ง ก็จะมีให้เลือกว่าเราจะเอาฝ่ายไหนครับเข้ามาอย่าง นี่ถ้าเป็นของตัว PAT ก็เป็นพรรค ของ แรงงานก็จะได้เป็นแกนครูเข้ามา ของ FJA นี้ก็Fondes General คือพวก Aquaria นี่คือหลักๆ คือมันได้แรงบันดาลใจมาจากฝรั่งเศส เพราะงั้นภาษาต่างๆพวกนี้เราจะเป็นฝรั่งเศสนะครับ นี่ถ้า เป็นสาย Harmony เข้ามาก็จะเป็นของซิซิลเป็น MPA ก็ได้จะได้เป็นนายทหารเข้ามาก็คือเป็นนายพลคนนี้ เนี่ย เลโอนาร์ดโรเดอร์ หรือถ้าเป็นสายสาธารณรัฐเลยก็ จะเป็นในส่วนตัวของทิวดอร์ที่จะกลับมาปกครองอีกทีหนึ่ง สมมติอันนี้ผมก็เลือกเป็นทิวดอร์ไป แล้วจากนั้นนี่แหละ ที่ผมมองว่าน่าสนใจมากคือระบบมันมีระบบเรื่องการเมืองคล้ายกับ Wing Buddy เลย เพราะว่าเรามีการปกครองรัฐสภานั่นก็คือนี่ การ คือมันถ้าเรียกคือมันก็คือการเมืองอ่ะมันการเล่นการเมืองในเกมสงคราม ซึ่งสำหรับผมก็ค่อนข้างชอบการเมืองอยู่แล้ว ก็เลยถือว่าอันนี้ก็น่าสนใจ นี่ก็จะมีในเรื่องของ การตัดสินใจต่างๆในโฟกัสเพื่อที่เราจะดึงที่นั่งเท่ากับสภาฝ่ายเรา หรือทำการถ่วงดุลหรือตัดกำลังฝ่ายตรงข้าม ซึ่งตรงนี้มันจะมีผลเพื่อว่าที่เรา จะทำให้ถ้าเรามีที่นั่งมากปุ๊บ เราก็จะสามารถที่จะ ทำการตัดสินใจทำการโฟกัสอื่นๆได้อีก แล้วก็จะมี buff ของมัน เนี่ยผมค่อนข้างชอบตรงนี้มาก เพราะงั้นเนี่ยคือถ้าสนใจกับเรื่องการเมืองเราสงครามอะไรเนี่ยก็เนี่ย Aquaria กับ Wing Buddy แล้วอย่างน้อยสักสองประเทศที่ มีระบบตรงนี้น่าสนใจ และแน่นอนว่าหลังจากที่เรา สามารถรวบรวมประเทศได้แล้วขั้นต้น โฟกัสที่เหลือต่อไปของ Aquaria เนี่ยคือไม่ว่าจะเป็นฝ่ายกษัตริย์นิยมเอง หรือจะเป็นฝ่ายสาธารณรัฐเองก็คือการรวมการขยายอำนาจ เข้าไปยังส่วนดินแดนที่เคยเป็นของ Aquaria มาก่อน ไม่ว่าจะเป็นอย่างพอโนมาอย่างกิฟวอร์ด ต่างๆ หรือเฟเซล่า พวกนี้ก็เป็นการขยาย และหลังจากนั้นภัยคุกคามอันดับหนึ่งที่เราจะต้องจัดการเลยก็คือ Griffonia Empire ซึ่งตอนนี้คือยังไม่รวม อันนี้ผมก็ถือว่ายังดีที่เร็วหน่อยคือเราสามารถรวมได้ก่อนแล้ว แต่ Griffonia Empire นี่ต้องระวังเพราะมันมีเรื่อง buff การทหารที่ค่อนข้างเยอะ คือจะแข็งแกร่งกว่า Aquaria หน่อยนึง เพราะงั้น Aquaria การจะเอาชนะกับ Griffonia Empire ได้นี่คือต้องเจ้าเล่ห์หน่อย พยายามล้อมพยายาม คือเล่นทุกวิถีทางที่จะตัดกำลังของทางฝ่าย Empire ให้ได้แต่ คือหลักๆก็คือเนี่ยเน้น พยายาม ยึดรวมพวกประเทศในแถบนี้ให้ได้ก่อน เพื่อที่เราจะได้เป็นเอาพวกในส่วนของ supply พอได้ supply ได้อะไรต่างๆแล้วปุ๊บแล้วเราเนี่ยก็พยายามพอประกาศสงครามกับ Empire เนี่ยก็พยายามเข้ายึดสายรถไฟแล้วก็ supply ต่างๆให้ได้ เพื่อที่จะได้ตัดกำลังความแข็งแกร่งของทหารแนวหน้าของ Empire ให้อ่อนแอลง และแน่นอนว่าคือทั้งไม่ว่าจะเป็นฝ่ายกษัตริย์นิยมหรือฝ่ายสาธารณรัฐเองเนี่ยถ้าสามารถยึดกับ Empire ได้นี้ก็จะมี โฟกัสแยกอีกที่ในการที่จะ แยกมาเป็นประเทศที่เป็นประเทศในอารักขาเรา จะและนอกจากนี้นี่คือก็ อีกภัยคุกคามหนึ่งที่น่ากลัวนะก็อาจจะเป็นวิงบัดดี้ซึ่งวิงบัดดี้นี่ก็อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นก็คือว่ามัน ถ้ามันเป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยมันจะมีสิทธิ์ที่จะ ประกาศสงครามในตอนต้นเกมได้ คืออาจจะไม่ต้นเกมอาจจะประมาณสักกลางเกมเพราะถ้าบอทเล่น แล้ววิงบัดดี้นี่ค่อนข้างน่ากลัวเพราะมีพันธมิตรที่ คือก่อนเราจะฝ่าไปถึงวิงบัดดี้ได้ก็ต้องผ่านพันธมิตรเราก็จะเสียเวลาทหารเยอะแล้ว ยิ่งถ้าเรายังรวมเราประเทศเล็กน้อยแถบนี้ไม่ได้นี่ก็จะยิ่งเสียเปรียบที่ต้องมาเจอสงครามทางนี้ก่อน เพราะงั้นเอาควารีในทางที่ดีก็คือต้อง พยายามสะสมกำลังทหารให้ได้เยอะสุด ตรงนี้นี่ก็สไตล์การเล่นก็ แล้วแต่เลยคือจะเล่นเป็นเน้นรถถังหรือจะใช้แบบเน้นเครื่องบิน เน้นทหารราบ อันนี้แล้วแต่ความถนัดของผู้เล่นเลย หรือจะเน้นการใช้แบบยกพลขึ้นบกก็ได้เหมือนกัน และหลังจากที่เรารวมชาติได้ทั้งหมดเมื่อไหร่นี้ที่เหลือนี่การที่จะยึดครองทั้งทวีปนี้ก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแล้ว เพราะสิ่งที่จะเป็นอุปสรรคอย่างเดียวของเราก็จะมีแค่ในส่วนของสหพันธ์ริเวอร์เท่านั้นเอง เพราะงั้นโดยหลักในอควาเรียเนี่ยถ้าจะสรุปก็คือมัน ก็คือประเทศที่เลียนแบบประวัติศาสตร์ของฝรั่งเศสและบรรณาใจต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งชื่อทั้งตัวละครต่างๆ แล้วอควาเรียนี้ก็ถือเป็นประเทศที่มันมีแนวโน้มและการพัฒนาอีกเยอะ ในทางการริเวอร์อีกเยอะ แล้วก็มีเนื้อหาเนื้อเรื่องที่น่าสนใจ อย่างตัวละครแต่ละตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้นำประเทศหรือแม้แต่บรรดานายพล แต่ละตัวเนี่ยมันมีเรื่องราวของมันหมด ซึ่งตรงนี้นี่ถ้าจะ อยากหาเพิ่มนี่ก็ มี2แนวทางก็คือการ ลองเล่นเป็นอควาเรียดู แล้วก็ อีกแนวหนึ่งก็คือไปหาอ่านนิยาย นิยายนี้จะอยู่ในฟิล์มฟิกชั่น แล้วก็หาในกลุ่มของกลุ่ม Equestria at War ดูในฟิล์มฟิกชั่น ก็จะมีเป็นนิยายเสริมที่ต้องเอาเป็นนิยายช่วง เอาเป็นไทม์ไลน์ช่วงก่อนสงคราม อันนี้มันจะ canon มากกว่า เพราะว่าในช่วงระหว่างกับหลังสงครามนี่มันจะเป็น fanon ไปแล้ว มันจะไม่ตรงเท่าไหร่ในบางเรื่อง เพราะว่า เนื้อหาบางอย่างในนั้นมันก็ไม่ได้อัปเดตแล้วครับสำหรับโดยรวมเนื้อหาของเกี่ยวกับอควาเรียก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดมีการผิดพลาดติดขัดหรือข้อมูลขาดตกบกพร่องยังไงนี่ ผมก็ต้องขออภัยจริงๆครับ สำหรับเนื้อหาก็จะมีเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ